สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมกับผอ.ศักดา มาแปลกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับข้างๆผมนี่ครับปรากฏว่า เป็นผู้หญิง
ครับ
แสดงเป็นประจักษ์พยานให้เห็นว่าวันนี้เราจะเน้นที่ผู้หญิง
ทุกวันก็เน้นอยู่นะฮะ
ไม่ใช่ คือใช่ใช่เราเน้นที่ผู้หญิง
ครับ
แต่วันนี้เป็นพิเศษ
ครับ
เราจะเน้นตรงที่ความเข้าใจผิด ของคนคือคนมักจะเข้าใจ
เป็นบางคนฮะเป็นบางคน
อ่าบางคนนะครับ
ฮะ
คนบางคนอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังตัวนี้
ครับ
ทานได้เฉพาะ
ผู้ชาย
ผู้ชายนะฮะส่วนมากผู้ชายก็จะตะแลตแตดออกมาอย่างนี้
ครับ
นานๆนานๆทีนะครับจะมีผู้หญิงออกมาแล้วก็นานๆนานๆทีที่ ผู้หญิงหน้าตา จิ้มลิ้มพิมพ์เพลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะได้ออกมาด้วยนะฮะ เอ่อเป็นใครครับท่านผอ.ครับ
ลองถามตัวเขาเองดิครับ
ครับ เออไม่ทราบว่าเป็นใครครับถึงกล้าออกมาออกเดือ
ลูกสาวผอ
ลูกสาวผอ.นะครับอ่า ชื่อน้องรุ่งนะฮะน้องรุ่งนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับก็จบมาจากอเมริกาเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จบจากอเมริกาแล้วก็กินจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังกินหรือยังฮะทานหรือยัง
ทานเรียบร้อยแล้วครับกว่าจะให้ทานได้นี่ใช้เวลาพอสมควร
ทานเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะเชื่อ ผู้ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับเพราะกลัวว่ากินเข้าไปแล้ว ตัวเองจะ กลัวเรื่องยาไงฮะกลัวเรื่องยาว่ายาพวกนี้เนี่ยเอ๊ะกินเข้าไปมันเกี่ยวอะไรกับตัวเขา เขาไม่ได้ปวดไม่ได้เมื่อยได้ไม่มีอะไรคือจริงๆแล้วการโฆษณาทั่วๆไปเหมือนกับเราไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับระบบของผู้ชาย
อืม
ซะมาก
ครับครับ
ตอนนี้เขาก็เลยไม่กล้ากินแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราพูดบ่อยครั้งเลยว่ายานี้อย.ออกมาเป็นยาบำรุงร่างกาย
ยาบำรุงร่างกายนะครับไม่ใช่รักษาโรค
ร่างกายครับ ครับยาบำรุงร่างกายสามารถที่จะ
ฮะ
ทานได้ทั้งหญิงและชาย
อืม
ครับแล้วจริงๆแล้วยาตัวนี้เนี่ยผู้ชายทานแล้วก็แข็งแรงผู้หญิงทานก็แข็งแรงผิวพรรณดีแล้ว
ครับ ไม่จำเป็นจะต้องป่วยไข้
ไม่จำเป็น
นะฮะอย่างผมนี่ไม่ได้ป่วยอะไรเลยนะ
ครับ
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ครับ
ทั้งคืนเลยนะฮะ ตอนเช้ามาหลับประมาณสองชั่วโมง
ครับ
ต้องมาออกรายการบึงมาปุ๊บเฮ้ยทำไงดี พลังถึงจะคืนมาฟุบทันทีนั้นหยิบบูเซินขึ้นมาควับ ทันที
ครับผม
บำรุงร่างกายครับไม่ได้ป่วยไข้
บำรุงร่างกาย
นะฮะแต่คนที่ป่วยไข้ หลายๆคนก็ ร่างกายกลับพลิกฟื้นคืนมา
พลิกฟื้นเพราะว่ายาตัวนี้สามารถเข้าไปช่วยทุกระบบในร่างกายไม่ว่าตับม้ามหัวใจปอด ไตทุกอย่าง
ครับ
ลำไส้คืออวัยวะต่างๆภายในร่างกายเนี่ยเขาจะไปช่วยฟื้นฟูให้มันสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นในส่วนที่มันสึกหรอแล้วก็หายไปเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะกลับคืนมาสู่สภาพเดิม
หมายถึงว่าตัวนี้เข้าไปแล้วก็ทำให้กระตุ้นทำให้
อย่างสมบูรณ์ ใช่
ร่างกายนี่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอขึ้นมาเองอ๋อน้องลุงเชื่อคุณพ่อไหมครับ
ใช่ใช่
ที่คุณพ่อเล่าเมื่อตะกี้
แรกๆไม่เชื่อค่ะ
แรกๆไม่เชื่อตายแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมนี่ขนาดคุณพ่อนะฮะคุณพ่อซึ่งก็เป็นประจักษ์พยานให้คุณลูกเห็นนี่นะฮะ
แรกๆใช่ค่ะ
ครับ
แต่คุณลูกก็ยังไม่เชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไงล่ะฮะ
ก็คุณพ่อก็พูดทุกวันให้ทานให้ทานให้ทานแล้วก็โดยส่วนตัวลุงก็แบบป่วยเป็นโรคแบบชอบปวดหัว ซึ่งพอไปหาหมอหมอก็บอกว่าลุงอ่ะเป็นไมเกรน
โอ้โห เป็นไมเกรนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไมเกรนนี่
ครับ
ปวดค่ะเครียดค่ะ
ปวดหัวอยู่เขาว่าปวดหัวข้างเดียวใช่ไหม
ฮะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
หรือว่าสองส่วนมากส่วนใหญ่
จะเป็นเป็นข้าง
ข้างเดียว
จะข้าง
เดียว
ค่ะ
หรือสองข้างก็ได้แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนมากจะข้างเดียว
ฮะฮะ ฮะส่วนใหญ่จะเป็นข้างเดียวกัน
แล้วไมเกรนนี่เป็นโรคที่แบบว่าโอ้โห
ฮะ
ทรมานค่ะ
ทรมานนะใครไม่เป็นไม่ทราบเลยฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังก็เริ่มเป็นกันเยอะเพราะอาจจะเป็นเพราะวิถี
ชีวิตการดำเนินใช่มันเครียดค่ะช่วงนี้
วิถีชีวิต เครียดเรื่องอะไรครับปกติคุณลุง
ลุงอะไม่ได้
มีแฟนมาเยอะมันจีบคนเยอะจนไม่รู้จะเลือกใคร
ไม่ลุงจริงๆลุงก็ไม่ได้เครียดอะไรแต่ว่าเวลาลุงเป็นน่ะลุงจะเครียด มากๆเลย
เออ
อ่าแล้วก็แบบว่าคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาหาลุงไม่ได้เลยเพราะลุงก็จะวากหมด
วาก
อืมวากแบบว่า
คุณพ่อเคยเคยเจอสภาพนี้ไหมครับที่คุณคุณ
จะหงุดหงิดนะคะ
ก็ปล่อยเขาเขาหงุดหงิดก็ปล่อยเขาไม่ใช่เรื่องเรานะสอนนะไอ้บอกให้กินยาแล้วไม่กินเองใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ไม่กิน
<laughs> นี่แหละครับ
ครับ
แต่ในที่สุดก็ได้ทานนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะลึกของน้องรุ่งไปเลยนะฮะวันนี้นะฮะ
ครับ
อืม
แต่ก่อนอื่นผมมีของมาฝาก
ครับผม
คนอยู่ในวัย วัยแบบน้องรุ่งนี่คงจะทานน้อย
ครับ
แต่อีกวัยวัยหนึ่ง โรคภัยจะเริ่มมาเยือนคือปล่อยปะไปคือคือจริงๆว่าปล่อยปากก็ไม่ได้นะเพราะว่าจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังเนี่ย
ครับ
มันเพิ่งจะมีมา ใช่ไหมฮะเพิ่งมีมาสองสามปีคนที่มีอายุประมาณห้าสิบหกสิบปีนี่ก็ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอผมก็เพิ่งเจอมาได้สี่ปี
เออฮะใช่ใช่แต่ละคนก็เพิ่งเพิ่งได้ทานมาแล้วก็รู้สึกว่ามันดี
ครับ
คนบางคนซึ่งตอนนี้วัยยาวยาววัยอยู่นี่นะฮะ อาจจะรู้สึกไม่เห็นคุณค่า นะฮะไม่เห็นคุณค่าเพราะอ้าว ก็ฉันยังเยาว์วัยอยู่นี่ฉันก็
คือเด็กสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยเชื่อพวกเอ่ออะไรนะฮะ
ฮะ ฮะ
ธรรมชาติเท่าไหร่เช่นสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะฮะคือก็ยังเอ่อหลงงมงายอยู่กับสิ่งที่มันค่อนข้างจะมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษควบคู่กันไป
อืม อ่าฮะ ครับ
เช่นยาสมัยใหม่เนี่ยมันมีสารเคมีซึ่งทานมันมากๆมันจะตกค้าง
อืม อืม
แล้วจริงๆมันไปรักษาที่ปลายเหตุ เอ่อยาจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังตัวนี้เนี่ย
ครับครับ
เอ่อผู้ผู้ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยต้องการให้มาทำให้ร่างกายของคนเราที่มีปัญหาต่างๆในระบบร่างกายเนี่ยกลับมาสมดุลกัน พอร่างกายมันสมดุลกันเนี่ยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอย.ออกมาเป็นยาบำรุงกำลังเนี่ยมัน ถูกต้องมากที่สุดเลยเพราะว่าทำให้ร่างกายทุกส่วนภายในเนี่ยฮะไม่ว่าตับไตเพราะมันเกี่ยวจริงๆคนเราเนี่ยระบบเลือดกับระบบลมปราณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
คือหลักๆอย.เนี่ยเขาชี้ชัดเลยนะฮะว่า
ชี้ชัด
นี่คือยาบำรุงร่างกายนะฮะไม่ใช่รักษาโรค
ร่างกายครับ ไม่ใช่
นะฮะเพียงแต่ว่าไอ้ที่ที่เรารู้สึกว่าเหมือนกับไปมาในภายในแค่สองเดือนนี่ เป็นเพราะว่ามันไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอขึ้นมาเองร่างกายเองที่ซ่อมแซม
ใช่ ใช่ ครับ
น้องลุงครับ น้องลุงไมเกรนหายไหมอย่างอย่างอย่างดีขึ้นไหมหรือยังไง
คือดีขึ้นมากค่ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจค่ะคือว่าลืมเลยค่ะว่าเคยเป็น พอทานเข้าไปแล้วอะ ค่ะ
อืมทานในจิวเจิ้นบูเซินใช่ไหม
ใช่ค่ะกล่องน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ทานอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
ไม่ทานเลยค่ะทานแค่ตัวเนี้ย
ก็ก็เอาแต่ตัวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมนี่คือประสิทธิภาพอย่างหนึ่ง
ครับแต่จริงๆแล้วคนที่ไม่ค่อยกล้าทานเด็กๆไม่ค่อยกล้าทานกลัวก็เรื่องความเจ็บ เพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยทานเข้าไปใหม่ๆเนี่ยมันจะเข้าไปฟื้นฟูระบบภายในของร่างกายก็เกิดอาการปวดแต่น้องลูกนี่ก็ปวดอยู่พอสมควร นะคนที่เคยเป็นไมเกรนเป็นความดันเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะตรงไหนที่มันเคยปวดมันก็จะปวดมากขึ้นอีกสักหน่อยนึง
ทำไมต้องทำให้ปวดฮะ
เออเพราะว่าตามที่ผมสันนิษฐานเนี่ยนะฮะว่ามันเข้าไปขยายเส้นเลือดเนี่ยแล้วเส้นเลือดอาจจะไปดึงเอาผังผืดต่างๆที่อยู่รอบเส้นเลือดเนี่ย
อ๋อ
ทำให้พอตึงขึ้นมามันก็จะปวดแต่ถ้าเผื่อสามารถกินยาลดการปวดอะไรแล้วหยุดกินยาปู่เซินหน่อยเพื่อให้สร้างความสมดุลของมันเนี่ยมันก็สองสามวันเพื่อหายปวดแล้วเรากลับมากินยาปู่เซินใหม่เนี่ยมันก็จะ เหมือนปกติ
มีวิธีใช่ไหมฮะมีวิธีป้องกัน
ไม่ปวด มีวิธีมีวิธีแก้ฮะ
แล้วคุณพ่อได้บอกน้องลูกไหมฮะ
บอกฮะ
บอกแล้วน้องลูกเป็นยังไงฮะได้ได้ทำวิธีตามที่คุณพ่อบอกไหมฮะ
บอกทำสิคะ
คุณพ่อบอกให้ทำอะไรบ้างครับพี่
ทานยาเข้าไปแล้วใช่ป่ะคะถ้ารู้สึกปวด
ครับ
ก็ให้หยุดยาทานยาพาราแล้วตาใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยยาน้ำเด็กแก้ตัวร้อนตาเขากุยค่ะวันละขวด
พารา อ๋อ วันละขวดซดเลย
ค่ะ
ทำตามไหม
ทำตามค่ะ
แล้วปวดไหม
ปวดอ่ะ
<laughs> ก็ยังปวดอยู่เหรอ
คือแรกๆที่ปวดมากจนไม่ไหวเลยต้องปรึกษาคุณพ่อทำตามที่คุณพ่อบอกพอเสร็จแล้วก็มันก็ลดลงลดลงอะค่ะ
ครับ อืม
ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะที่เป็นนะคะที่ลุงประสบเองเนี่ย
อืม แล้วแล้วพอหายแล้วคิดในใจไหม ฉันจะเลิกทานละ
คิดค่ะ
คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อภาษาอะไรนี่มาแกล้งลูกนี่
คือกลัวว่าจะเป็นเหมือนเดิมเพราะว่ามันปวดมากจริงๆ
อ๋อ กลัวไปอีกกลัวที่เราจะกลับมาแล้วจะปวดอีกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเผื่อคนที่เคยไม่ไม่เคยฟังเรื่องว่ามันปวดเนี่ยบางคนไปหาหมอเลยฮะ
แต่คุณ ฮะ
อืม
เออ
ไปหาหมอจึงไปหาหมอจริงๆแล้วท่านก็ให้ยาหมอก็ให้ยากินแก้ปวดหรือไม่ก็ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วก็ให้กลับ
เพราะ เพราะพอหมอไปตรวจแล้วก็คงไม่เจออะไรอีก
ไม่เจออะไรฮะ
อืม
แม้กระทั่งบอกเป็นไข้ตัวร้อนก็ยังไม่เจอเลยความร้อนยังไม่ขึ้นเลยหมดไปเลย
ครับ บางคนคิดว่ากระดูกทับเส้นอะไรต่างๆนานานะแล้วแต่อาการ
ฮะฮะฮะ แล้วแต่อาการ
แต่จริงๆแล้วคือ
ครับ แต่จริงๆอาการตรงนี้ถ้าเผื่อท่านทนให้มันผ่านได้เนี่ย
ครับ
รับรองว่าท่านทานต่อไปแล้วดีแล้วหลายๆคนที่คุยมากับผมเนี่ยผมก็ขอร้องให้ทานต่อ จากนั้นมาก็ตอนหลังก็โทรมาขอบคุณ เพราะว่าร่างกายมันจะดีขึ้นมากๆฮะครับ
อืม
ผมก็บอกให้เขาคิดเอาแล้วกันว่าเราจะทนปวดแค่สองสามวัน หรือจะไปทนปวดต่อต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีการหาย
คือคือเขาไม่มั่นใจไงพอมันปวดโอเคปวดสองสามวันแล้วกลับมาหายเนี่ย โอเค
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่หายแล้วปวดฟรีอ่ะ <laughs> ไม่ได้ปวดฟรีอ่ะ
แต่ก็มีบางคนนะฮะกลับมาทานอีกทีมันก็ปวดแต่ปวดน้อยลง
น้อยลง
ฮะเพราะบางทีเนี่ยเขาเข้าไปดูแลภายในร่างกายนี่ยังไม่สมดุลกัน
อ๋อ อ๋อเรียกว่าค่อยๆค่อยๆไปทีละจุดทีละจุด
มากๆครับ ครับครับ
น้องรุ่งเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ของลุงไม่เป็นค่ะพอกลับมาทานอีกทีก็ไม่เป็นแล้ว
อ๋อสบายเบื่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอ่อยืนยันกับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งนะฮะว่ากลับมาพอกลับมาทานอีกแล้วไม่เป็นไรเลยอ่า
ใช่ค่ะ <laughs> พอลุงกลับมาทานอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะก็หายปวดแล้วไม่เป็นไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลัง
อืม
ขึ้นเบอร์น้องรุ่งเนี่ย
มีกำลังมากขึ้นคือรู้สึกสดชื่นขึ้นตอนเช้าๆอะค่ะ
เผื่อจะได้โทรมาถาม
อืม
อืม
รู้สึกสดชื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ฟื้นกำลังมา
ใช่ค่ะสดชื่นแบบเหมือนแบบว่าไม่เพลียเหมือนแต่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันกำลังเริ่มมีอย่างอื่นเข้ามานะนี่คือที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นว่าบำรุงร่างกาย
ใช่ ใช่ฮะ
คือน้องรุ่งบอกบอกเราตั้งแต่ต้นแล้วว่าไมเกรนนี่หายไปเหมือนกับไม่เคยเป็นเลยแต่ที่น้องรุ่งบอกเฮ้ยตื่นมากระฉับกระเฉง นะฮะเริ่มแล้วแต่ก่อนนี่อ่อนเพลีย อืมนะฮะ
รู้สึกสดชื่นขึ้นตอนเช้าๆอะค่ะ
คือคือจริงตัวยาหลายตัวที่อยู่ใน
ครับ
จิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังเนี่ยฮะยกตัวอย่างเช่นตั้งถังเช่าเนี่ยเขาจะบำรุงตับบำรุงไต
ครับ ครับ
ฮะบำรุงมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เข้าไปช่วยทำให้อะไรนะฮะ บำรุงหัวใจด้วยนะฮะแล้วก็กล่องเสียงก็ยังช่วยให้เสียงดีขึ้นด้วย
อ๋อ
อันนี้เป็นจริงๆฮะผมเคยทดสอบกับตัวเองแล้วรู้สึกว่า ก่อนนี้เสียงแหบแห้งเหมือนกันเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทานมาฮะกล่องเสียงดีขึ้นครับ
อ๋อกล่องเสียง เออมันฟื้นฟูแบบว่า
มันมันฟื้นฟูในร่างกายเกือบทุกส่วนไงฮะเพราะตัวยาบางตัวเนี่ยมันรักษาตรงนู้นอีกตัวหนึ่งรักษาอีกส่วนหนึ่งอีกตัวรักษาอีกส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็การรักษาการดูแลเขาว่ามันอยู่กับระบบเลือดอ่ะคุณเก่ง
ไหลเวียน
ฮะไหลเวียนดีถ้าเพราะว่าเขาเขาสามารถทำให้ เลือดในร่างกายเราซึ่งหนืดตัวแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้ใสลงใสใสใสแล้วก็สามารถจะหมุนเวียนรอบร่างกายเราได้กลับมาเป็นเหมือนลักษณะที่ยังไม่หนืดนะฮะคือเป็นเลือดมาตรฐาน
คือ ไม่มาตรฐานคือหนืดนี่พอหนืดนี่คือวัยสูงขึ้นสูงขึ้นจะหนืด
นะ ฮะฮะ
แต่แล้วพอมาตรฐานกลับมามันเหมือนกับย้อนวัยนะ
ใช่ใช่
ที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะที่ว่าเลือดสูบฉีดอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วทำให้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวกลับคืนมาได้อย่างดี
ผมสังเกตเห็นน้องรุ่ง
ฮะ
นะฮะแล้วก็ผอ.ด้วยอันนี้คือคนที่ทานประจำเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แถมอย่างผอ.นี่ทานอะไรแคปซูลได้
สองปีแล้วครับ
มาแล้วนะฮะน้องรุ่งทานมาแล้วกี่แคปซูลครับตอนนี้
แคปซูลเดียวค่ะ
หนึ่งแคปซูลเดียวนะฮะแต่ดูผิวพรรณครับท่านผู้ชมครับกล้องช่วยโค้ชเข้าไปที่หน้าชัดๆได้เลยนะฮะ เป็นเอ่อเหมือนกับพวกอะไรนะตุ๊กตาบายตุ๊กตาบาร์บี้หรือเปล่า
ลูกตาบาร์บี้
ใช่ป่ะ
ฮะ
เออมันมันผิวแบบว่าเป่งอะเป่งแบบว่า ยังไงนะ
จริงๆแล้วมันจะไปดูแลผิวพรรณนะฮะเรื่องระบบประจำเดือนเรื่องเลือดต่างๆมันก็จะดีขึ้น
โอ้ นี่นี่นี่คือบำรุงร่างกายจริงๆคือคือคุณคุณผู้หญิงนี่บางทีก็ที่ว่าพอต้องก็ต้องแต่งหน้าทา
บำรุงร่างกายจริง
อันนั้นคือภายนอก
ๆครับ
บำรุงร่างกายขัดผมขัดผิวแต่นี่คือข้างใน
ครับ
สวยจากข้างในสู่ภายนอก
ก็จริงๆแล้วในในไอ้ตัวเขากวางอ่อนเนี่ยมันมีโกรทฮอร์โมนด้วย
อืม
อีกตัวที่เป็นช่วยให้ให้มัน
ฮอร์โมน
ฮะทำให้อะไรอ่อนเพไวขึ้น
โอ้โหครับนี่
ฮะ ค่อยๆอ่อนขึ้นอ่อนขึ้นถ้าทานเป็นประจำนะฮะมันจะดีขึ้นมากๆนะฮะส่วนเสริมแล้วแล้วหลายๆคนหลายๆท่านนะฮะส่วนใหญ่แล้วที่ไปทานจะมีคนทักเกือบทั้งนั้น
นี่คือส่วนเสริมนะฮะ ส่วนเสริม
ว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาหน้าตาดีขึ้นร่างกายก็กระฉับกระเฉงแข็งแรงขึ้นฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคุณเก่ง
เออ เออ มีคนทักไหมน้องลุง
มีค่ะ
ไอ้ยา
เพื่อนๆทักหลายคนแล้วค่ะ
ไอ้ยานะครับดีกว่าไม่ใช่ว่าดีกว่าแล้วแต่นะฮะบางคนเขาก็บอกว่าวิธีไป
ฮะแล้วแต่
ต่างๆนานานะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี
ครับ
ซึ่งเขาน่าจะเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกนะฮะ
ครับ